เฮ้ยต่อยรถผมหน่อยต่อยรถหน่อยอยากให้ต่อยรถมากเลยอ่ะ เฮ้ยต่อยรถผมหน่อยดีต่อยรถหน่อยต่อยรถหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อยหนุ่มต่อยรถ
มึงโดนกูมา
ไปกดเลยนะเอ้ยแรงใหญ่ดิเอ้ยซีซีดิ
ไอ้ยา แบตจะหมดแล้ว
เวหมด
เออ
43ก่อน
มาลดไปแล้ว
แต่เล่นเนี่ยสายเติมมาแล้ว73แล้ว
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนดิ เอาเลยเจียม
แรงแดงแบกอดีตมาสเตอร์โอ้โห
<laughs>
ระดับเราแล้วบอกเลยเรามันตึง
เอาดีมา
Step.
มาจริงไม่มาเล่นเอาผมให้ตรงแป๊บนึง
สาวจริงด้วย
เสาด้วย
โอ้ยิงให้ตรงมาสเตอร์โชว์สาวจริงเปล่าไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อไม่ได้ยินเสียงเว้ย
เหงื่อแตกแล้วจังหวะนี้
ได้ยินเสียงนี้เราเชื่อเลย
อืมให้เขาเปิดไม้อ่ะพี่
อ้าวอันนี้เชื่อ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 แบกมาหน่อยหน่อย
แบก
True clash
พูดว่า
ผมแบกพี่
บอกนี้
แล้วพี่ก็แบกผมอ่ะ
between me and Horizon.
แบกหน่อยค่ะบอกงี้นะเปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวแบกเลย แต่งตัวหญิงอ่ะ เปิดไมค์ปุ๊บบอกว่าแบกหน่อยค่ะนี่แบกเลย ลองพูดดิ โอ้ไม่พูดละเล่นหอยแล้วมาเล่นปัญญาก่อนดีกว่า
อืมผมว่า
ขอหมวกหน่อยขอหมวกหน่อย เดี๋ยวเนี่ยพูดเร็ว แบกหน่อยค่ะบอกเลย ให้พูดจนเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยผมอ่ะ เร็วเร็วเร็ว พูดเร็วพูดเร็ว ไม่พูดอ่ะน้อยแล้ว ไปแล้ว อุ้ยในว่าเราจะไม่แบกว่ะ
You may have brawn, but I have the brains.
ลืมไปลืมไป เร็วครับเร็วครับเร็วเร็วเร็วผมเราไปผิดคน ทำไมต้องแต่งตัวคู่ด้วยวะ น้อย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  เนี่ย พูดหน่อยครับ อ๋อทำไมมองเห็นได้ไงวะปิดตานะทำไมมองเห็นอ่ะ นี่มาดิมาดิมาดิมันจะตายแล้วครับ สุดสวยเร็ว เร็วยิงมันเลย เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว โอ้ เฮ้ยไหนว่าเราจะไม่แบกวะ
ไม่ได้สักคิวเลย
ไม่เป็นไรตีเล็ก เองรักเราปะตีเล็ก
มันเล็กนะพี่
โหรู้อยู่ว่ามันใหญ่อะ มาทำ
<laughs>
มา ไปนะครับ เอ้าขำแล้ว อย่าปาระเบิดทิ้งนะตายนะ เฮ้ยเป็นห่วงคนก็เป็นว่ะกู อ้าว อ๋อไม่มีใครโทรมา
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
เด้งเข้าอะไรเนี่ย โอ้เด้งเข้าใหม่นะ โอ้ชุบหน่อย ตายอะไรเนี่ย โอ้กด ให้สาวชุบให้สาวชุบ ตีเล็กเอ็งแย่งสาวชุบแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่ดีว่ะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ได้มีนะ ได้หลายอยู่
ถ้าเราชนะนี่ให้อะไรมันเนี่ย โอ้ไม่พูดอีก น้อยๆอ่ะมีคนไม่พูดอ่ะ อีไม่ได้ฟังกำลังใจของผู้หญิงฮะมันเลยแพ้ เชื่อปะ เองเชื่อเราดิ
เอาหน่อยจานจัดเลยเฮีย
ไม่ไม่เองลองบอกกำลังใจให้ผมหน่อยดิ
พี่
ได้
พี่เปิดไม้หน่อยพี่ขอคำเดียวขอคำเดียวขอแค่คำเดียวอะ
ได้